สวัสดีครับ วันนี้ทาง idea2click เราจะมาสาธิตการไดคัทสติ๊กเกอร์และกระดาษ transfer ด้วยเครื่อง Cameo นะครับ ก่อนอื่นเลยเปิดโปรแกรม Silhouette Studio นะครับ รอโหลดสักครู่ครับ ในหน้าแรกเราจะเลือกดีไซน์นะครับ ให้เราเลือกดีไซน์ ในหน้านี้นะครับ ที่เห็นจะเป็นตัวกระดาษนะครับ กระดาษที่เราจะตัดนะครับ ก็คือขนาดสีขาวตัวนี้นะครับ ด้านหลังจะเป็นแผ่นรองตัด นะครับ ทีนี้เรามาเลือกไซส์ขนาดกระดาษก่อนนะครับ โดยเลือกด้านขวามือตรงนี้นะครับ จะมีไซส์กระดาษให้เลือกนะครับ สมมุติว่าเราจะตัดขนาด A4 ก็เลือกเป็น A4 นะครับ เลือกเป็น A4 หรือจะตัด A5 ครับ เลือกเป็น A5 นะครับ แนวตั้ง แนวนอนนะครับ ต่อไปนะครับ การทำ mark นะครับ การทำ mark ให้เลือกไปที่ตัวนี้ครับ สัญลักษณ์การพิมพ์หรือ registration mark ตัวนี้นะครับ ในช่องสไตล์เนี่ยให้เราเลือกเป็นชนิด1นะครับ ชนิด1ถัดลงมานะครับ ความยาวตัวนี้คือขนาดของตัว mark นะครับ ว่าขนาด mark เนี่ย จะ เล็กหรือใหญ่ขนาดไหนนะครับ เอาไว้กลางๆครับ ประมาณ1เซนติเมตรนะครับ ตั้งไว้1เซน ส่วนความหนาตัวนี้ก็คือความหนาของตัว mark นั่นเองนะครับ ยิ่งเราทำให้มันหนามากนะครับ เลเซอร์ก็จะอ่าน mark ได้ง่ายขึ้นนะครับผม ถัดมาครับ ใส่ทางซ้ายบนขวาล่างนะครับ ตัวนี้เป็นพื้นที่ของ mark นั่นเองนะครับ เราสามารถขยายพื้นที่ได้โดยการเลื่อนเมาส์มาทางซ้ายนะครับ คลิกลากมาทางซ้ายแบบนี้ จะได้พื้นที่เพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ว่านะครับโปรแกรมจะขอไว้1เซนนะครับรอบในรอบกระดาษนะครับ จะขอไว้1เซน นะครับ คือไม่สามารถตัดเต็มแผ่นได้นะครับ โอเค หลังจากที่ set mark เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ นำรูปมาใส่นะครับ เปิดรูปขึ้นมาครับ ตัวอย่างนะครับ สมมติผมจะตัดโลโก้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ เปิดขึ้นมานะครับ เราสามารถ Copy เพิ่มขึ้นมาอีกได้นะครับ Copy วางได้นะครับ โดยการกด Ctrl C นะครับ แล้วก็มา Ctrl V นะครับ หรือคลิกขวาเลือกก็คัดลอกนะครับ แล้วก็วางก็ได้นะครับ แบบนี้ แล้วก็เรียง จนเต็มเลยนะครับ เรียงให้เต็มพื้นที่เลยนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เรียงภาพเสร็จแล้วนะครับเราก็มาใช้คำสั่งการทำเส้นนะครับการวาดเส้น นะครับให้เลือกไปที่ เมนูตัวนี้นะครับวาดเส้นนะครับรูปผีเสื้อนะครับสีฟ้า เลือกพื้นที่วาดเส้นนะครับแล้วก็ลากคลุมนะครับทั้งหมด ภาพทั้งหมดนะครับแบบนี้ จะสังเกตว่าภาพจะมีสีเหลืองขึ้นมานะครับแบบนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวอ่านค่าสีนะครับ ในช่องฟิลเตอร์เนี่ยจะเป็นตัวอ่านค่าสี นะครับสังเกตเราซูมมาใกล้ๆนะครับ มันจะยังไม่เต็มนะครับเพราะว่ามันจะจับเฉพาะสีเข้ม นะครับ นี้วิธีที่2นะครับให้เราลองใช้ขีดแบ่งตัวนี้นะครับโดยปิดติ๊กถูกฟิลเตอร์ตัวนี้เอาออกเลยนะครับ เรามาใช้ขีดแบ่งดูนะครับ เลื่อนมาทางขวาสุดจะสังเกตว่า นะครับสีเหลืองเนี่ยขึ้นเต็มภาพเลยนะครับ แบบนี้ ในกรณีนี้จะทำได้แต่ไฟล์ภาพที่เป็น PNG นะครับหรือไฟล์ภาพที่เจาะพื้นหลังมาแล้วนะครับถึงจะใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นภาพที่มีพื้นขาวมาอย่างนี้จะใช้เครื่องมือนี้ไม่ได้นะครับจะใช้เป็นฟิลเตอร์ High Pass แทนนะครับแบบนั้น หลังจากที่ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับเป็น 100% นะครับเราเลือกคำว่าวาดเส้นนะครับหรือวาดเส้นขอบรอบนอกตัวนี้นะครับ นี่นะครับ และสังเกตดูนะครับเราจะมีเส้นสีแดงขึ้นมานะครับ เส้นสีแดงขึ้นมา เราลองเช็คดูครับโดยการลากรูปออกไปนะครับ จะเห็นเส้นตัดขึ้นมาแบบนี้ ทุกดวงจะมีหมดนะครับ โอเคแล้วกดย้อนกลับนะครับมาตำแหน่งเดิม นะครับแค่นี้ครับเสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็ สั่งปริ้นนะครับเดี๋ยวสั่งปริ้นมาเพื่อจะมารอตัดนะครับ โดยสั่งปริ้นไปที่ตัวนี้ครับส่งไปยังเครื่องพิมพ์ แล้วก็มาเลือกตัวเครื่องปริ้นนะครับที่เราต่อเอาไว้แล้วนะครับคือ เครื่องปริ้นหมึก แนะนำถ้าเป็นหมึก pigment นะครับจะเป็นหมึกกันน้ำนะครับสามารถปริ้นตัว sticker แล้วกันน้ำได้นะครับตัวนี้ แล้วก็มาตั้งเลือก ตั้งค่าการปริ้นนะครับ ชนิดกระดาษนะครับก็ขึ้นอยู่ว่าขนาด ขึ้นอยู่กับว่ากระดาษเนี่ยจะเป็นรุ่นไหนนะครับ ถ้าเป็น sticker ให้เลือกผิวมันนะครับ ถ้าเป็นกระดาษ transfer ให้เลือก Epson ผิวด้านนะครับ ตัวนี้ อันนี้คือถ้าใช้เป็นเครื่องปริ้น Epson นะครับ แล้วก็สั่งปริ้นนะครับ ตามปกติตาม รูปแบบที่ต้องการนะครับ แล้วก็กดสั่งพิมพ์นะครับ ตัวนี้ปริ้นนะครับ แล้วรอสักครู่นะครับ รอปริ้นจนเสร็จก่อนนะครับ แล้วเราก็จะทำขั้นตอนต่อไปนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราปริ้นรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาแปะบนแผ่นรองตัดนะครับ เริ่มจากหยิบแผ่นรองตัดมานำแผ่นกันฝุ่นออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็นำ sticker ที่ปริ้นแล้วนะครับ แปะ ไปบนแผ่นรองตัดนะครับ โดยให้ชิดมุมนะครับ ซ้ายบนนะครับ วางให้ทาบเส้นเลยนะครับ ทั้งเส้นสีดำเลยนะครับ เสร็จแล้วโหลดแผ่นรองตัดเข้าไปในเครื่องนะครับ โดยให้ขอบแผ่นนะครับ ด้านซ้ายมือเนี่ยอยู่ข้างๆกับเส้นสีฟ้านะครับ เดี๋ยวเลือกโหลด Cut Mat นะครับ จากนั้นเราก็มากลับมาที่โปรแกรมต่อครับ เพื่อมากดสั่งตัดนะครับ หรือตั้งค่าใบมีดนะครับ หลังจากที่เราโหลดแผ่นรองตัดเข้าเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาตั้งค่าการตัดนะครับ โดยเลือกที่รูปใบมีดสีดำนะครับ ด้านขวาบนนะครับ ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยในช่องชนิดวัสดุนะครับ Material ตัวนี้เนี่ยเรากดเครื่องหมายบวกนะครับ กดคลิกเครื่องหมายบวก เพื่อสร้างโปรไฟล์สำหรับการตัดขึ้นมาก็คือ sticker นะครับ ก็สร้างว่า sticker นะครับ เสร็จแล้วคลิกเลือกหนึ่งทีนะครับ การแก้ไขเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น sticker นะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วเราเลื่อนแท็บเลื่อนทางขวาลงมา ให้ตั้งค่าใบมีดนะครับ sticker จะใช้ใบมีดเบอร์1นะครับ ใบมีดเบอร์1ความเร็วนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ ขนาดของภาพนะครับ ว่าเราจะตัดขนาดเท่าไหร่ ถ้าเล็กๆก็ปรับความเร็วลดลงอีกนะครับ ประมาณ 2-3 ก็พอนะครับ เสร็จแล้วความหนานะครับ ก็คือแรงกดนะครับ ตัวนี้แรงกดถ้าเป็น sticker ใช้ประมาณ 4 นะครับ แล้วแต่รุ่นของ sticker ด้วย บางรุ่นจะหนามากนะครับ แล้วก็ต้องปรับเพิ่มตัวนี้ขึ้นไปอีกนะครับ แต่ใช้รุ่นบางๆเนี่ยก็ใช้เริ่มจากน้อยๆก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ กดส่งไปยัง Silhouette นะครับ ตัวนี้เพื่อสั่งตัดนะครับ โอเค
ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่กดสั่งตัดนะครับ หัวตัดเนี่ยจะยิงเลเซอร์ลงไปอ่าน mark นะครับทั้ง 3 จุดนะครับ พออ่านครบทั้ง 3 จุดแล้วเนี่ย หัวตัดก็จะมาไล่ตัดนะครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็เลือก unload นะครับ เพื่อโหลดแผ่นออกมานะครับ จากนั้นลอก sticker ออกมาจากแผ่นรองตัดนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่าการตัดเนี่ยละเอียดแค่ไหนนะครับ ทีนี้เราก็มาดูผลงานนะครับ โดยการลอก sticker ออกมาดูนะครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยครับ สวยงามนะครับ กับการไดคัทสติ๊กเกอร์นะครับ ด้วยเครื่อง Cameo นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ขอบคุณที่รับชมครับ
สนใจติดต่อเราได้ที่ 085-240-6098 083-034-0895 www.idea2click.com หรืออีเมล idea2click@gmail.com idea2click จินตนาการที่ไม่สิ้นสุด